Top เจ็ด นักเตะที่ลีลาดีที่สุดตลอดกาล เจ็ด. จอร์จเบส นักเลี้ยงสุดพลิ้วจากแมนยู ผู้โด่งดังเลี้ยงขาไม่หลุดไปทุกทาง ผู้จัดว่าเทคนิคแข็งแกร่ง ชนะคู่ต่อสู้ด้วยลีลาแท้ หก. ซินดีนซิดาน ลีลาสุขุมนุ่มลึก ท่า Marseille Turn ทำให้โลกฟุตบอลจำภาพแกได้ไม่ลืม ใส่อะไรก็เหมาะ ยังมีการควบคุมบอลขั้นเทพ ห้า. ดิเอโก มาราโดน่า El Pibe de Oro ตัวจริง ลากบอลเร็ว เปลี่ยนทิศได้ไว วิ่งติดเท้ายิ่งกว่าติดกาว โดนแน่นอน สี่. เปเล่ จอมเทคนิคสมัยก่อนที่เก๋ากว่าใคร ทั้งเลี้ยงทั้งเปลี่ยนทิศ มีครบ เคลื่อนไหวราวกับลอยบนสนามหญ้า สาม. คริสเตียโน โรนัลโด ช่วงต้นทำท่า Step Overs Elastico Heel Flicks จนกองหลังไม่รู้จะจับยังไง สายโชว์ แต่ก็ดีจริง สอง. ลิโอเนล เมสซี่ ติดลูกตาเร็วกว่าขา วิ่งด้วยบอล แตะเบาๆแล้วไป อัจฉริยะด้าน dribble vision acceleration ไม่มีใครเหมือน และ หนึ่ง. โรนัลดินโญ เทพจริงไม่ต้องอวด เกมลีลาโคตรสร้างสรรค์ นาทีไหนยิงไม่สำคัญ จบด้วยการโชว์ สร้างความฮือฮาทุกจังหวะ